ก่อนอื่นครับก็สวัสดีครับ ผมแอดเดย์นะ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆคนถามหานะครับ เมื่อไหร่ทาง signo จะออกมาสักที แอดก็ไปซุ่มทำมาให้นะเนี่ย แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ครับ เป็นหูฟัง wireless รุ่นแรกของทาง signo เลยนะ ต้องบอกว่ามันดีนะ จากที่แอดลองใช้เองมาแล้วเนี่ย แอดแอบแกะไปใช้แล้วเนี่ย <laughs> ก่อนที่ไปดูนะครับว่าของข้างในเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ แล้วก็ตัวหูฟังเป็นยังไงนะครับ เรามาดู รายละเอียดบนกล่องก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ เริ่มจากด้านหน้ากล่องนะครับ ก็นี่ครับ หูฟังรุ่นนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ ซึ่งอยู่ในซีรีส์ของ e-sport นะครับ เนี่ยเป็นโลโก้ e-sport นะ แล้วก็ชื่อหูฟังนะครับ มันคือ tropez นะครับ ชื่อรหัสมันก็คือ WP600 นะ แล้วก็จะมีนะครับบอกว่าเนี่ย ระยะการใช้งานของมันตรงเนี้ย เนี่ยเห็นปะเนี่ย เอาใกล้ๆว่า10 เมตรนะ ก็จะลดหลั่นตามเราเดินไปนะครับ อาจจะติดพวกกำแพงปูนอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้สัญญาณมันลดลงได้นะ แต่ว่าระยะที่แอดลองมา จริงๆก็คือ 10 เมตรนะ ก็คือใครจะไปเล่นห่างจากเครื่องบ้างอะ10 เมตรอะไรเงี้ย
เผื่อเขามีจอยไวเลสไง
ทำไมนะ <laughs> จอยไปเลยดังเล่นห่าง10 เมตร <laughs> ก็อาจจะมีนะ
เมตรแรกไม่เป็นไร
เมตรต่อไปสัญญาณเริ่มขาดหายไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็นี่ครับก็มีนี่ตรงนี้ ตรงรายละเอียดก็มีโหมดไฟทั้งหมด 9 โหมดนะครับ รวมปิดเปิดไฟนะ หูฟังรุ่นเนี้ยมีทั้งหมด 3 โหมดนะ ซึ่งมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวแอดเข้าไปบอกอีกทีแล้วกัน ต้องบอกว่ารุ่นเนี้ย มันดีเพราะอะไรปะเพราะว่าไมค์มันอะสามารถถอดได้ก็คือเป็นไมค์แยกให้นะ ถอดได้ก็คือแบบเราใส่เงี้ย เราไม่ใช้เงี้ยเราก็ถอดไมค์ออกได้ ดูข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปหูฟังนะ เหมือนกัน ส่วนด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ของตัวหูฟังนะรายละเอียดคร่าวๆนะ ก็เช่นรายละเอียดมันจะมีบอกอะไรบ้างนะ ก็นี่ครับ สัญญาณไวเลสไกลสุดคือ 10 เมตรประมาณนี้ โหมดไฟนะครับ ก็ มี9โหมด ก็คือนี่แล้วหูฟังนะครับ ถ้า เราเปิดใช้งานแล้วเปิดไฟไปด้วยอย่างเงี้ยจะใช้งานได้ทั้งหมด ถ้า เราปิดไฟแล้วก็เล่นนะครับ มันจะใช้ได้ทั้งหมด 18 ชั่วโมง อันนี้นะ แล้วก็ถ้าเราเปิดไฟเล่นนะ จะใช้งานได้ทั้งหมด 12 ชั่วโมงด้วยกัน ต่างกันเยอะนะครับ ระหว่างเปิดกับปิดเนี่ย ห่างกันหลายชั่วโมงอยู่นะ ต่อไปก็จะมีพวกนี้นะครับ หูฟังใช้เวลาชาร์จทั้งหมด 2 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะ แต่มันต้องบอกว่าขึ้นกับอะแดปเตอร์ที่เราชาร์จนะครับ ว่าถ้ามันจ่ายไฟเยอะก็อาจจะลดเวลาได้นะ แล้วก็จะมีของแถม ซึ่งมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแอดไปบอกอีกทีแล้วกัน รายละเอียดคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ของเจ้าตัวกล่องนะ เราไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เฮ้ย ลืม นำเสนอกล่องหน่อย เปิดให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีกัน เนี่ยครับ ตัวกล่องเนี่ย เห็นปะ อยากนำเสนอมากเลยเนี่ย เป็นไง ตัวกล่องเนี่ย ของดีนะ เราไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะแบบแข็งมากนะครับทำมาจาก กระดาษอย่างดีนะ เห็นปะ ดีมากเลยนะ แอดก็อยากได้กล่องนะ หูฟังไม่เอาก็ได้ <laughs> เราไปดูของข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็มาดูของข้างในดีกว่าครับว่าเป็นอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ เปิดกล่องขึ้นมา กล่องมันดีจริง <laughs> อวยเหลือเกินกล่อง อย่างแรกครับเป็นสติกเกอร์ e-sport นะ หันด้านนี้น่าจะดีกว่านะ ก็ ใครชอบติดอะไรก็ไปติดได้เลย ใบประกาศ ต้องอธิบายไว้เลย ก็รบกวนนะครับ กรอกรายละเอียดทั้งสองส่วนเลยนะครับ หยอดตู้ไปรษณีย์มานะครับ ในส่วนของบริษัทไม่ต้องติดสแตมป์นะ ทางเราคุยกับไปรษณีย์ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ เห็นปะ ไฟมันเยอะไปหน่อย มองไม่เห็น เอาเป็นว่าอันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เหมือนหน้ากระดาษเปล่าจริงไม่ใช่นะ มันสว่างไป เนี่ยครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ บอกว่าปุ่มอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ในหูฟังนะ ก็ลองดูกันดูนะ แล้วก็จะมีบอกวิธีการใช้งานอย่างเช่น อันเนี้ย ระยะใช้ที่แอดบอกไปเนี่ย ระยะใช้มันใช้ได้ 10 เมตรนะครับ มีโหมดไฟ 9 โหมดนะ แล้วก็ถ้าเราเปิดไฟเล่นเนี่ย จะใช้งานได้แค่ 12 ชั่วโมงนะ ส่วนเราปิดไฟเล่นเนี่ย จะใช้งานได้ทั้งหมด 18 ชั่วโมงด้วยกัน อย่างอื่นก็จะบอกค่าต่างๆนะครับ ว่ากำลังไฟ ดอกลำโพงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองซื้อไปอ่านกันดูนะ ซื้อจากคู่มือไปนะ หูฟังมันต้องเอา <laughs> ใครจะซื้อ อย่างแรกครับ ก็จะเป็นสายเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น เอาใกล้ๆนะ เห็นป่ะ ตรงนี้ครับ เป็น Type C นะครับ เอาไปเสียบกับตัวหูฟังนะครับ ส่วนเนี้ยเป็น แจ็ค 3.5 นะ เอาไปเสียบเข้าโดยตรงกับมือถืออย่างนี้ หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ โน้ตบุ๊กก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเราเสียบสายใช้งานนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันของ เจ้าหูฟังได้นะ ถ้าเราใช้สายเนี่ย เราจะใช้ฟังก์ชันของตัวหูฟังไม่ได้เลยนะ ต่อไปครับ อันนี้เป็น สาย ชาร์จนะครับ ใช้สำหรับชาร์จอย่างเดียวนะ ก็เป็นหัว USB เอาไว้ต่ออย่างเข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าไปต่ออะแดปเตอร์ต่างๆนะ ส่วนเนี้ย เป็น Type C นะครับ เนี่ย เราก็เสียบเข้ากับหูฟังนะ สายเนี่ยเราไม่สามารถ เอาไปต่อกับ พวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อใช้งานได้นะ เพราะว่ามันชาร์จได้อย่างเดียวนะ ใช้สำหรับชาร์จนะครับ เน้นนะ ใช้สำหรับชาร์จ ไม่ใช่ เอาไปเสียบแล้วมาบอกแอดเนี่ย ใช้ไม่ได้นี่คือแอดก็ไม่รู้จะตอบไงนะ <laughs> มันใช้สำหรับชาร์จนะ จะมีคนงงป่ะ ไม่น่ามีมั้ยนี่ต่อไปครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัว รับสัญญาณนะครับ เราก็ไปเสียบเข้ากับเครื่องคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กนะ ดูอีกด้านเห็นป่ะ ด้านเนี่ย เห็นป่ะ โฟกัสนะครับ กล้อง เราลงอักขระเฮ้ย อักขระ อักขระไว้นะครับ เป็นลายซิกโน โลโก้ซิกโนแยกขยะ หัวเชื่อมต่อมันเนี่ย เป็น USB นะ เนี่ย USB นะ กล้องมันงอแงนะครับ ไม่ค่อยอัดบ่อย เราก็ มีวุ้นมะพร้าวไม่ใช่ ก็ตัวแบบรองรับนะครับ ไม่ให้หัว USB กระแทกอะไรเงี้ย เผื่อว่าใครอยากพกพาไปใช้ด้านนอกนะ ต่อไปนี่ครับ ไมค์นะ ไมค์นะครับ จะเป็นไมค์แยกให้นะครับ เราก็สามารถไปต่อกับตัวหูฟังได้เลย เดี๋ยววิธีต่อไง เดี๋ยวแอดต่อให้ดูอีกทีแล้วกัน มาที่เพจของเราครับ กล่องเนี่ย เห็นว่ามีอันนี้ด้วย <laughs> วงรับไม่ใช่ เอาปิดมาไป แอดก็อวยกล่องอย่างเนี้ยชอบกล่องมาก มาที่ตัวหูฟังนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ คือ เราเคยทำหูฟังตัวบลูทูธมาตัวหนึ่งใช่ไหม ใช่แล้วคนบอกว่าทำไมมันบิดแบะอย่างนี้ไม่ได้ฮะเราก็ตามใจแล้วเนี่ยมาบิดแบะให้เลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เพื่อ มันก็ได้รับกับโครงหน้านะก็คือ มันใส่เป็นยังไงเดี๋ยวแอดเข้าไปใส่ให้ดูอีกทีแล้วกัน อ่ะเรามาเจาะลึกกับ ตัวอุปกรณ์ดีกว่าครับว่า มันทำมาจากอะไร อ่ะตรงนี้ครับตรงฝากรอบเนี่ยก็จะมีตรงนี้โลโก้ signo E-Sport นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับที่เป็นขาวๆมึงเนี่ย รอบข้างนะครับมันจะมีไฟนะซึ่ง มันเป็นไฟยังไงเดี๋ยวแอดค่อยเสียบให้ดูแล้วกัน <coughs> ตัวกรอบนะครับ เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับอย่างดีเลย ตรงทรงของหูฟังนะครับก็จะเป็นวงรีนะครับออกแบบมาเพื่อครอบกับใบหูพอดีนะส่วนนี้ครับเนี่ยตรงโค้งเนี่ยที่แอดชี้เนี่ยตรงโค้งเนี่ยโค้งเนี่ยครับเป็นเหล็กนะครับเนี่ยเราทำมาจากเหล็กอย่างดีเลยเนี่ย ตกครอบไปเรื่อยๆจนฝั่งนี้นะเนี่ยเห็นปะ
ยืดหดได้
มันยืดหดไม่ได้ครับเพราะมันใบแปรอย่างเงี้ย <laughs> มันยืดหดได้อันนี้พูดเล่นยืดหดได้เนี่ยแต่ว่าแนะนำอย่าไปทำเลย ใช้แค่แบะอย่างนี้ก็พอแล้วนะมันก็ดีแล้ว แล้วก็ตัว ข้างบนนะครับ นี่ ตรงนี้ เห็นปะเนี่ยเป็นฟองน้ำครับปรับทั้งหัวเป็น ต้องบอกนะครับว่าเป็น Memory Foam ด้วยนะ เห็นปะ เนี่ยกดไปแล้วมันจะค่อยๆคืนตัวเห็นปะ รองรับหัวดีใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะปรับตามสรีระของศีรษะเราเองนะตรงนี้ ต่อไปครับนี่ มีหลายคนถามว่าทำไมซิกโนไม่ทำแบบ หูฟัง ฟองน้ำแบบผ้ามาบ้างนี่เราทำมาให้แล้ว เนี่ยครับเห็นปะ เป็นแบบผ้าเลยนะเนี่ย เป็นลายตะข่ายด้วย ถามว่าทำไมเราทำแบบนี้มาเป็นลายตะข่ายเพื่อ การระบาย พวกกลิ่นอับหรือว่าคราบเหงื่ออะไรเข้าไปนะครับระบายไม่ให้มันมีกลิ่นอะไรอย่างนี้ฮะหูฟังแบบผ้ามันดียังไงแบบผ้าก็คือข้อแรกคือมันไม่อับนะครับเพราะว่าเราทำเป็นลายตะข่ายเจาะรูมาให้ด้วยเนี่ย มันก็จะระบายอากาศได้ดี ใส่แล้วก็ถ้าอยู่ห้องแอร์ก็ไม่ร้อนหูนะครับแต่ว่าถ้าไปตากแดดนี้มันก็จะร้อนอยู่แล้วนะ <laughs> คงไม่มีใครไปยืนตากแดดอาจจะมีก็ได้แบบออกไปข้างนอกเนี้ยแบบใส่หูฟังฟังขึ้นรถเมล์ขึ้นรถอะไรอย่างนี้นะ นี่ครับตัวฟองน้ำก็จะหนานะครับแล้วก็นุ่มด้วยเนี่ย นะกดเข้าไปบุ๋มๆเนี่ย
ใช้งานคนไหน
เนี่ยหนานุ่มนะ ทรงก็เป็นวงรีนะครับส่วนหูฟังเนี่ยมันสามารถปรับตามสรีระเราได้ด้วยนะเนี่ยเหมือนใบหน้าเนี่ยเห็นปะมันโยกได้เหมือนจะไม่เห็นนะทำงี้อ่ะ เห็นปะครับ เนี่ย มันโยกได้นะครับ ซึ่งใครหาหูฟังบลูทูธอยู่ตัวนี้แอดแนะนำเลย
ไวเลีย
ต่อไปครับก็จะเป็นฟังก์ชันของมัน แอดพูดแล้ว พูดผิด ใครบอกบลูทูธต้องเป็น wireless <laughs> ใครหาหูฟัง wireless อยู่นะ แนะนำตัวนี้เลยครับ ดีนะ ต่อไปครับ ไปดูช่องนี้นะ เนี่ยนะ ช่องนี้มันเป็นช่องใส่ไมค์นะครับ เห็นป่ะ มันจะมีบอกว่าใส่ตรงนี้นะครับ
เราบิด
ยังไม่ล็อกนะ เนี่ย เห็นป่ะ
เอาลงมาหน่อย
โฟกัสหน่อยครับ เนี่ย เห็นป่ะ มันจะเป็นรูปเหมือนรูปแม่กุญแจนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปแบบยังไม่ล็อกนะ พอเราบิดไปทางซ้าย ซ้ายหรือขวาวะ
ขวา
ขวา <laughs> เราบิดไปทางขวานะครับ มันก็จะล็อกหูฟังนะ เพื่อเราดึงออกมาได้ เดี๋ยวใส่ให้ดู เนี่ยครับ สังเกต ตัวเนี่ย เห็นป่ะครับ มันจะมีเขี้ยวด้วยนะ เห็นป่ะ ถอยมาหน่อย เนี่ย มันจะมีเขี้ยวเล็กๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ย สังเกตได้นะ เราเอาไปใส่เข้ากับนี้นะ รูอยู่ไหน รูอยู่นี่นะ รูเสียบไมค์ เราก็ใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกนะครับ เนี่ย แล้วก็บิดไปทางขวา ปึก มันก็จะล็อกนะครับ อันนี้เราก็ดึงออกมาได้แล้วนะ ส่วนตัวไมค์นะครับ เราก็แถมฟองน้ำหูฟังไว้ด้วยนะ เผื่อแบบใครเล่นแล้วแบบเผื่อเพื่อนที่บ้านเล่นอยู่ชายทะเลนะ <laughs> เราก็เอาดีไปให้ เพื่อนเขาก็จะไม่ว่าเรานะครับ ว่าเล่นอยู่ชายทะเลนะ ดังพับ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 เยอะ ไม้นะครับ ก็จะเป็นแบบวงรีเหมือนกัน ตัวรับสัญญาณก็จะมีด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ส่วนรับเนี่ย มันจะเป็นตัวแบนนะ เนี่ย สังเกตเอา เป็นตัวแบนแบบนี้นะ เห็นปะเนี่ย อันนี้ด้านแบนนะ ส่วนอันเนี้ยคือด้านนอกมัน ด้านนอกจะเป็นแบบเหมือนวงรีขึ้นไป เห็นปะเป็นนูนๆคล้ายๆสามมิตินะ ด้านรับเสียงก็จะเป็นด้านแบนนะ แนะนำให้หันด้านแบนอย่างเงี้ย เข้าปากเรานะ ใส่คืนไป ส่วนเรื่องเสียงของไมค์นะครับ เดี๋ยวแอดไป test ให้ดูอีกทีแล้วกัน ต่อไปครับก็ อันนี้เป็นสายชาร์จนะ เราก็เสียบตรงรูนี้นะ เนี่ยครับ รูเนี่ย
เอาลงมาเลย
ทางนี้หน่อย รูนี้นะครับ เราสามารถใช้เสียบชาร์จ หรือว่าใช้สายอันหนึ่งที่เป็น Type C กับ 3.5 เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะ วิธีเสียบต้องบอกไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาหัว ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จ หรือว่าหัว 3.5 ก็มันใช้ได้ก็ไปเสียบเข้านะก็ประมาณนี้นะ ต่อไปครับ <coughs> อันเนี้ย จะเป็นปุ่ม แข็ง เป็นปุ่มนะครับสำหรับปิดเปิดไมค์นะครับ ก็คือ เรากดลงไปเนี่ยก็คือเป็นการใช้งานไมค์นะครับ มันแบนลงนะพอกดออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเป็นสูงขึ้นมาเงี้ย สูงขึ้นมาก็คือปิดไมค์นะครับ ซึ่งสามารถปิดเปิดไมค์ตรงนี้ได้นะ แล้วก็ต่อไปครับ เนี่ยเอาใกล้ๆเลย เนี่ยนะปุ่มวอลลุ่มนะครับ เอาไว้เพิ่มลดเสียงของตัวหูฟังนะ มาอีกด้านหนึ่งยังไม่หมดนะ อีกด้านหนึ่ง เนี่ยครับ ปุ่มเนี่ยที่อาชี้อยู่เนี่ย มันเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโหมดไฟแล้วก็ปิดไฟนะเนี่ยปุ่มนี้เลย จะมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปเหมือนรูปสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ แล้วเป็นรูปเหมือนแบบ คล้ายๆแบบตัวไฟนะครับ แล้วเป็นวงนี้ เห็นปะ น่าจะเห็นเนาะ ต่อไปครับเป็นปุ่มนี่ EQ นะ เห็นปะนี่เนี่ย มันจะเขียนว่า EQ นะครับ ปุ่มนี้เราใช้สำหรับไอ้นี่นะ ปรับโหมดต่างๆของหูฟังนะครับ ก็คือกดเอามันจะดังตุ๊ดตุ๊ด ซึ่งมันจะดังไงเดี๋ยวลองให้ดูตอนช่วงเทสเสียงแล้วกัน ก็ตัวหูฟังนะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับเฮ้ยลืม ยังไม่เปิดไฟให้เลย จะตัดจบอย่างเดียวเลย <laughs> เนี่ยครับ เราใช้ตัวเนี้ยเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าตัวที่เราจะใช้งานต่างๆนะ เราเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดหูฟังเนี่ย เราก็ไปที่ปุ่มเปิดนะ นี่ ปุ่มเนี้ย กดค้างไว้ประมาณ 3-4 วินะครับ ก็ตัวหูฟังมันก็จะเปิดนะแอดเปิดแล้วนะ เนี่ยครับ ตอนเปิดมามันกำลังหาสัญญาณอยู่ มันจะขึ้นกระพริบสีเขียวๆนะครับ เหมือนเมื่อกี้ พอมันหาสัญญาณเสร็จแล้วคือมันก็จะเป็นโหมดไฟ นี่เลยนะครับ เป็นแบบเหมือนอะไรนะ บิตติ้งนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ วนไป มีทั้งหมด7สีนะ วนตามสีไปเรื่อยๆนะ เป็นตัวนี้เป็น LED นะครับ ไม่ใช่ RGB นะ ตัวหูฟังนะครับ มันจะมีโหมด เหมือนพักผ่อนนะครับ หรือว่าโหมดประหยัดแบตนั่นเอง ก็คือถ้าเรา เสียบหูฟังเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะ ก็คือถ้าเราเสียบหูฟังไปแล้วเนี่ย ด้านนี้แล้วกัน ก็คือเนี่ยเราเสียบตัวหูฟังเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดอะไรไว้เลยแค่ เปิดเสียงหรือเปิดอะไรไว้ก็คือเราแขวนทิ้งไว้เฉยๆแล้วเปิดไว้เงี้ย10 นาทีนะครับ มันจะทำการปิดตัวเองนะครับ ก็คือเป็นโหมดประหยัดแบตให้ก็คือนั่นแหละ10 นาทีมันจะปิดเลยนะ ถ้าเราไม่ได้เปิดอะไรไว้นะ แต่ถ้าไม่อยากให้มันปิดเราก็เปิดเพลงให้มันคอค้างไว้ก็ได้นะ ส่วนเรื่องแบตนะครับ เราจะดูยังไงว่าแบตมันหมด เราสังเกตตรงที่ไฟหูฟังนะครับ ถ้า แบตมันจะหมดนะครับ เหลือตอน 10% เนี่ย มันจะกระพริบสีแดงนะครับ เหมือนข้างๆเงี้ย กระพริบเป็นสีแดงนะครับ คล้ายๆแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นสีแดงกระพริบช้าๆช้าๆนะครับ บอกว่าตอนเนี้ยหูฟังคุณเหลือ 10% เท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเราไม่ชาร์จตอนนั้นน่ะ อีก10 นาทีหูฟังมันจะปิดตัวเองนะ <laughs> คือมันต้องการพักผ่อนครับ ถ้าคุณแบบ ไม่ชาร์จแบตให้มันเงี้ย มันก็จะปิดตัวเอง ใช่ หูฟังก็เหนื่อยเป็นนะครับ <laughs> เรามาคุยกันเรื่อง delay ดีกว่าครับ delay ของหูฟังนะครับ เป็นพวก wireless เนี่ย มันมีอยู่นะครับ มันขึ้นของแต่ละรุ่นนะครับว่า มันมีมากมีน้อยแค่ไหน แต่ว่ารุ่นเนี้ยของเราเนี่ยมี delay แค่ 40 ms นะครับ ก็คือ 40 มิลลิวิเองนะ มิลลิวินะครับ ก็คือยังไม่ถึงวินาทีนะครับ ก็คือมันน้อยมากนะครับ ถ้าเราจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามันมี delay นะครับ ส่วนเรื่องสัญญาณนะครับ ก็เป็นสัญญาณ 2.4G นะครับ ตัว wireless นี้นะ อัตราการจ่ายข้อมูลนะครับ อยู่ที่ 2 เมกนะครับ ต่อการจ่ายข้อมูลประมาณนี้ แอดพูดอีกทีแล้วกัน ถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วไม่ปิดไฟล่ะ มันจะใช้งานได้แค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเราปิดเนี่ย มันจะใช้งานได้ทั้งหมด 18 ชั่วโมง เอาละเอียดมาใกล้ๆเผื่อใครจะเพ่งดู <laughs> หูฟังไม่ต้องสนใจเพราะดูรายละเอียดไป ส่วนเปลี่ยนโหมดไฟ เนี่ยครับ ไปที่ปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟปุ่มนี้นะ ก็คือปุ่มปิดเปิดนะครับ กดเข้าไป 1 ทีนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนแล้ว สีเขียว เป็นสีน้ำเงิน สีม่วงนะครับ ออกชมพู แล้วแต่ใครจะดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขียวอ่อนนะครับ ออกแก่ๆหน่อย นี่เป็นสีฟ้าครับ ส่วนนี้จะออกเป็นสีแบบขาวๆเทาๆนะ แล้วกดอีกทีเป็นปิดครับ กดทีก็เปิดมาเป็นบนเป็นโหมดเดิมนะ ส่วนเรื่องปิดนะครับ ก็คือกดที่ปุ่มเปิดนะครับ ให้ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับเรากด แล้วก็ปล่อยนะครับเนี่ยครับท่อนนี้มันก็จะปิดตัวเองแล้ว เปิดอีกทีก็กด ค้างไว้3วินะ รอสักพักหนึ่ง เนี่ยครับมันหาสัญญาณเสร็จคือมันหาสัญญาณมันจะขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนเมื่อกี้นะพอเชื่อมได้แล้วก็ มันจะติดมันหมดไฟเลย รายละเอียดตัวหูฟังก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีใส่กับเสียงไมค์หูฟังดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไง
แล้ว อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์ของเจ้าตัว tropez นี่นะครับ หรือว่า WP-600 นะ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะ แล้วแอดลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ หูฟังตัวเนี้ยสามารถใช้กับพวก PS4 นะครับ PS5 ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็คอมเนี่ยกับโน้ตบุ๊กใช้งานได้อยู่แล้ว ส่วนมือถือนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียบสายเนี่ย เราต้องหาพวกสาย OTG มันนะครับ เพื่อเสียบเข้ากับตูดตัวชาร์จมันนะ แล้วก็เสียบตัวรับเข้าไปอีก เราถึงจะใช้งานกับ มือถือได้นะ ก็ระหว่างฟังก็ลองฟังดูนะครับว่าเสียงไมค์มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าแอดว่าเสียงมันดีอยู่แล้วนะ ก็ เสียงไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะ
เอาละครับก็เป็นไงกันครับว่าชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะ ของหูฟังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็นี่นะ อันนี้แอดใส่ให้ดูแล้วครับว่า มันใส่ยังไงฮะจริงๆมันไม่ได้ใส่ด้านนี้ <laughs> อันนี้แอดโชว์ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วถ้าเราเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ไมค์มาให้แล้ว ออกมา เราใส่ก็ง่ายนะครับ เนี่ยเราแค่ใส่อย่างนี้แล้วก็ดึงเข้า ส่วนไมค์ก็อย่างที่แอดบอกนะครับ ว่ามันถอดได้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ดึงออกได้เลยแค่หมุนเสียบ มองไม่เห็น <laughs> เนี่ยก็เสียบเข้าไปแค่นี้เอง เนี่ยเราก็พกพาสะดวกนะแต่ว่า เนี่ยถ้าเราใส่ด้านที่ถูกต้องมาเงี้ย มันจะไม่โชว์ด้านตรงกรอบออกมานะมันจะไปโชว์ด้านฟองน้ำแทนนะ แอดก็เลยกลับด้านให้ดูเมื่อกี้ เรื่อง test เสียงเนี่ย แอดก็ไม่รู้ว่าจะ test ให้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ว่าแต่ละโหมดมันแตกต่างกันยังไงนะ ก็ test เท่าที่พอจะ test ได้แล้วกันก็ลองฟังกันดูนะครับ หรือว่า อยากรู้จริงๆก็ซื้อไปใช้เลยนะ <laughs> อันนี้วัดยืมชอบเลยนะให้ซื้อไปใช้ดูนะ มันดีจริงครับ ก็ลอง test เสียงนะ อันนี้นะครับก็ จะเป็นโหมดแรกของมันนะครับ ก็คือ เปิดมาก็คือจะเป็นโหมดเบสแล้วนะ คืออันแรก ก็ลองฟังแล้วก็พิจารณาดูนะครับ อันนี้คือโหมดแรกนะครับ โหมดต่อไปนะครับ เรากดเปลี่ยนโหมดเนี่ย สังเกตได้ว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นโหมดที่2ก็คือมันจะมีเสียงดังตูด2ครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ได้ยินเปล่าก็ลองฟังกันดูนะ อันนี้ก็กดแล้วนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเสียงของโหมดที่2นะครับ โหมดที่2เนี่ยก็คือเรียกง่ายๆ ก็คือเพิ่มรายละเอียดของเสียงเข้าไปนะครับให้เสียงมันดียิ่งขึ้น ลองฟังกันดูนะเดี๋ยวแอดเนี่ย อันนี้ก็เป็นเสียงของโหมดที่2นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปครับ โหมดที่3เป็น 3D นะครับ ก็คือโหมด 3D ก็คือ มันจะเพิ่มมิติของเสียงเข้าไปนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะ ได้ยินกันไหมครับว่าถ้าเราแอดกดเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันจะดัง3ตูดนะ อันนี้โหมดที่3ลองฟังดูครับ แอดไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวปิดเพลงก่อน <laughs> ก็คือแอดไม่แน่ใจนะครับว่าจะฟังกันรู้เรื่องไหม แต่ว่าลองทำให้เท่าที่ทำได้นะ โดยรวมของตัวสินค้าเนี่ยครับ หูฟังตัวนี้ แล้วก็ของแถมต่างๆนะ พวกเนี้ย เนี่ย แล้วก็มีตัวเชื่อมของมันอีก ก็คือตอนนี้แอดเอาไปเสียบแล้ว ก็โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็ราคาอยู่ที่ 1,890 เท่านั้นนะ สำหรับฟังก์ชันเท่านี้ ของดีอย่างนี้ วัสดุดีอย่างนี้นะครับ ก็ เริ่มกระจายสินค้าแล้วนะครับ ก็ ลองไปดูตามศูนย์ไอทีทั่วไปกันได้นะครับ ก็ เราเริ่มวางจำหน่ายกันแล้วนะ ไม่ได้วางจำหน่ายกระจายสินค้าไปให้เขาแล้วนะ <laughs> แอดว่าแอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ